ตีเบอร์สอง
อืม กันเนี่ย
พ่อเฒ่ากับลูกเขยพอมันกันบ่
อืม
โอ้โห น้องห้องเราหย่าบางหาตัวผัดหายห้องท้องแตกแล้วกลับมาอีกเป็นอะไร คือตัวเข้าใจหั่นแหละ เรากลับมากินกับเราบ่กินตอนหวังหันโตโตได้โตม่วนโตว่าเฮ้ย ฮะ
หลายมันเหม็นเอา ปลามัน
ปลาปลามันกินบ่เฮ้ย
ปลานี่แหละปลามันแล้วมือ เอา
โอ้ย เมื่อใส่
เมื่อบ่ายแล้วเหรอ
เฮิงไปได้โตสิหลายแล้วนี่
ไปเชิญอยู่บ่ายปะ รถคันแดงไปหา
โอ้ย คือจังได้
หาผัวใหม่มาเห็นหน้า
โอ้ยงมงอนจะคลองแน่พี่อ้ายพังแน่ ยายแป้สิไล่เจ้านี่นี้สิหาผัวใหม่มาเห็ดหน้า
โอ้ยอย่าเอาโลดนะมันจะไล่ยากหรอก
เออ อยู่คนละตูบเนาะ
เอาสองเอาสามก็เอาโลด
เออบ่ได้เงิด เอ้ย อ้าว คือว่าย่างไปแต่มือบ่คือได้ปลา
อืมนี่มอง
เออมันถึงมอง โอ้ยหิวข้าวบ่นั่นน่ะหิวข้าวสิมาจีปลา
ที่ไว้สองตัว ที่ไว้สองตัวแล้ว คุณยิงคุณนั่นเพื่อนมาเป็นพ่อดึก เฮ็ดกระดูดเลือดแต่ไม่หี
ว่าบ่งมงอนเจ้าของพี่น้องเอ้ยยายแปร สิไล่ตะเงี่ยงหนี้สิหาเอาผัวใหม่โอ้โกย
ยังขนาดเบิดได้ยังบักมันพันหักลงเขากินเอากันแล้วก็ คิดได้ปะเอาเรือมาบักกันเลย ก็เอาทำอีกเลย
เว้าแต่ปากแต่เฮ็ดบ่ได้ดอกแพงตะเงี่ยงสิตาย
ไหนนี้เบอร์สอง
ไล่หนี้ไผแน่น่ะ
เมื่อประกันอะไรนี้
ผัวก็ไล่หนี
อืม
โตสิอยู่กับอีซีกับบักหม่ำ
ถูกก็บังหมัน
อีซีก็ไล่หนี
ที่ทางนี้
อายา
เมื่อทางพวกอ่ะ
มึงดูพี่น้อง
บังหมันมันยังน้อย
คนบ่มีแนวเว้านะกินข้าวแล้วก็จมสิไล่ลูกเขยหนีไล่ลูกสาวหนีไล่ผัวหนี ไผบ่สิมาไถนาขาดนาบักหม่ำบ่ ฮะ บักหม่ำบ่ สิมาไถนาขาดนาน่ะ
ขาย งัวแล้วก็ซื้อของเขา
<laughs>
ซื้อซอสองปากนี่
อืม ขายงัวแล้วซื้อกินเอาพี่น้องเอ้ย บ่สอซองปากนี่ว่าซะ
บางหมันนะมันใหญ่ ไอ้จัก สิบสองสิบสามปีแล้วก็ แล้วก็ให้มันอันนั้นหันไปหาเงิน
อืม
หามันสิไป
อืม โตก็สิอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม อยู่คนเดียว
อืม ยายแปรอัดอั้นตันใจอยากระบายพี่น้องเอ้ย รู้อยู่ดอก เรารู้ฮอดนิสัย รู้ รู้ฮอดกกตับ อืม อัดอั้นตันใจอยากระบาย แต่เว้าเขาบ่ได้ ร้ายเขาบ่ได้ ได้แต่จ่มนำน้องนำนุ่ง ไล่ผัวหนี ไล่ลูกเขยหนี ไล่ลูกสาวหนี พอต่อหน้าเขาก็คือเก่า สิดมหำเขาสู้สู้คือเก่า พู้นกินหัวฉิงไคจ้ำปลาแดก โห ดูพี่น้อง เอาหัวฉิงไคเข้าปากแล้วก็จ้ำปลาแดกคำบักใหญ่
มันก็บอกแก้บอกแก้ให้หม่ำ หืม
ไปสวยบ่เช้านี้น่ะ
อืม
อืม หากบ่ได้ถือข้าวคือเก่า
อืม ว่านก็ไปซื้อ
กินแต่ข้าวเช้าแล้วก็มากินนี่
อืม
ตอนนี้ก็มันสี่โมงแล้วบ่พี่น้อง
เพื่อนก็กินบักแกให้
สี่โมงสามนาที อันนี้คือข้าวเที่ยงยายแปรเด้อพี่น้องเด้อ อีทีก็ค่ำก็บ่มาเนาะ สี่โมงกว่าแล้วบ่ว่า มันเห็นเจ้าไปหาขี้ซี่อยู่
เห็นมันมาเลยลงมา
โอ้ ไปทางใดซะมื้อนี้น่ะหาขี้ซี่น่ะ ทางพี้
ไปมันก่อน
มันรู้แม่ไปหาขี้ซี่มันก็บ่มาหาข้างหม้อข้าวหม้อน้ำ
เพื่อแล้ว
ถ้าแม่มาค่ำนี่พอแรง นี่ยังว่ามาแต่เว็นนะนี่ มื้อนี้ได้ เอาเจ้าขายแล้วซะบ่
ขายแล้ว
อ้าว คือมีรถไปซะ
ขาย ไม่ถึงขายเอาเมื่อเมื่อเมื่อเพื่อนนั่นแหละ
โอ
ที่ขายจะน้อนเว้นอยู่ ขายนอนเว้นแล้วเลยรถไก่รถไก่ไปไปติดอยู่
เขานอนเว้น
นอนเว้น
นอนเบิดสองน่ะ
อืม นี่มันรถนี้
เออ เออเออเออ เจ้าละจุงรถขึ้นไปติดอยู่เทิง
อืม
พี่น้องเพิ่นยังแย่งไปขายรอบหนึ่งนะว่าซั่นได้หกสิบพันได้อั่น อ่า เก้าสิบบาทพี่น้อง ได้เงินเก้าสิบบาทแล้วนี่ ตัวที่เห็นนั่น รอบสองว่าซั่นนั่นน่ะ เออเบิ่งดูพู้ หาเงินน่ะพี่น้องเอ้ย ได้เก้าสิบบาทแล้วบ่ทันค่ำบัดนี้ หึ
รอบหนึ่งรอบสองแล้ว
อืม
เดี๋ยว
อืม
มาหารต้นไม้บาดนี้
นี้นะ เดี๋ยวนี้นะอีกทีมันอยู่ใต้
มันบ่มีตัวซ้อกับไปหาต้นไม้เอาโกนมันหาโกนมันบาดนี้
อืม
อืมพวกได้มีโกนแล้วขึ้นรถไปเอารถ
อืม
มาคั่วคั่วเอา
อืม
ไปซื้อดอนเป็นลงไป
แล้วไม่ใช่หมูมืออึดน่ะจะไปเอาเลย หาได้ง่ายๆลูกเลย
แม่กระท้องต้นนั่นน่ะ
จี่มากินหรือจี่ให้บักหม่ำกินดีดอกน่ะ
ฮะ ไม่ไม่เสียคือช้อง
<laughs> สิปานมื้อน่ะจี่หอยอีกแล้วเนาะลูกเอาแล่น
คือช้องผู้เมียนี่อีกตายไม่มีกู
ยัง
เจอแต่จับเจียวอยู่ตลอดนี่
อืม ผู้ซ่าแล้วจ้ำแจ่ว มาพี่น้องเอ้ย รอบสองไปแยง
โอ้ยกินเบิดเอ็นเขียดมันอ้อมเขียด
ไปเอาปลาในมองในหนองไปจี่อยู่เตามากิน
มันแย่แล้วมันบ่ทันได้อันได้พอคืนเนาะมันแท้ครั้งจักคืนสองคืนบ่
ว่าผม
ผู้จ้ำ
แท้
บอกน้ำ
หลายหลายบ่
มันแย่
มันไม่ใช่ให้น้ำเลย
ซะมาจ้ำหลายถ้าจ้ำปลาแดกน่ะโอ้กูละอุกเด้ บ่เค็มบ่เด้
ตำแจ่วอื้อ
บ่ได้ว่าเจ็บหลัง ไตเพิ่น ป้าสิไปจี่ใหม่เด้อพี่อ้าย
อืม เลย เข้มเลย
มังมัน อยู่นะแม่นะลูก
อืม
อยู่สะชองเนาะ
สิไล่พ่อมึงหนีนะหม่ำ
อืม
ยายแปรสิไล่พ่อมึงหนีมึงสิอยู่นำไผระหว่างตาเงี่ยงกับตายายแปร
อืม
ฮะ บ่หม่ำ แล้วกันบักหม่ำ
อยู่ผมผาย
แม่มึงเหรอ หนังกูยังอืม
อันนี้อย่างเออสิป้า
กัดมึงดู
ว่าสิป้าเนี่ย เพื่อนไปใช้บ่ไป
อ้าว
เพื่อนไปข้างน้ำเบื้องก็บ่ไป
อ้าวเขาเผาตู้เขายันเขามาโจมเอาตู้
อืม มันอาจจะกินชวนกลางคืนนี่เลย
งัวไปกินสวนบ่สิเฮ็ดแนวใด
อืม ลุกแบบไงเนาะ
เขาไปก็เขาไปส่งไปรับบ่แม่นบ่เขาบ่ได้ปะได้ถิ้มโต
นั่นเป็นมืออยู่เลยนี่
ไปไส
สิปะผัวน่ะผัวน่ะชวนไปเบิ่งหมอลำด้วงก็บ่ไป เขาไปส่งไปรับดีบุญหัวแล้ว
นอนนั่งไปอย่างฮะ
บ่นอน
อืม
<laughs> อิ๊ว นั่นแล้วเจ้าบ่จัดให้เราทุกคืนทุกคืน เราก็ฮ้ายแหละ บักผัวน่ะสิตายเพราะแห้งน่ะฮะ
มันนอนนั่งไปอย่างฮะจากบ้านเนี่ย
อืม
เพิ่นว่า
อืม
นั่นเด้พี่น้องเอ้ย
จะไปนอนทางใดซะบัดนี้
อือ
มีไผ
ขี้ไผพู้นๆนอนอยู่พู้น
นั่น มันเจอมันเจอกับเที่ยวรับมันเจอกับมันนั่งเพียงอยู่
อือ เออ
อืม
มันเจอกับนอนรับอยู่ฮะ
เพิ่นบ่ได้กอดนอนกอดผัว
อืม
โอ้ย
บ่ บ่นอนแต่ละเทื่อก็นอนกอดเจ้าอยู่บ่พ่อเฒ่า
ป้าหาใหม่
อืม
กอดบ่
อืม
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อนี่เนาะ
อืมอื
ไปไปนะ
ม ยายเงี่ยงกับยายแปรก็หื่นอยู่เด้อเฮ้ย
หาใหม่
หวาย
บ่ได้ธรรมดาได้หื่นอยู่เด้อนี่คนนี่ก็ได้ พี่อ้ายว่าเอาลีไปเยี่ยงตั๊กแตนน่ะกว่าพี่อ้าย
นี่เป็นอย่างแต่
เขาเยี่ยงได้ได้
เป็นไงครับ มันไปจ่อข้างหน้าเลย
เออเขาเยี่ยงได้ได้นะป่า
กัดบ่หมกพริกนะปึ๊บ อืม
เฮ้ย
ใช่ถูกพักไปเลยป่ะนี่ถูกพัก
เบิดแล้วเหลือแต่น้ำมัน
อืม
เด้ยังอยู่นี่เอ้า
มามามา
นี่น้องอยู่
เอ้าเอ้ายังอยู่นี่
โอ้ย
บ้าไม่อ่ะ
โอ้และ
อืมมันจบพอ
เขากินยังไม่เช้าเขากินอาหารเขากิน
เขากินอยู่เลยเฮ้ย
ต้องคุณแม่เขาเจอ
กินกับบ่มันจบนะ
สมแห้งบ่ ชี้มืออีชีขี้มืออีชี
เพิ่นบ่ได้นอนกอดผัวเพิ่นละหายบ่โอ้ย
อืม
สิไหลหนีว่าซ่านสิหาใหม่พู้น
หาใหม่อยู่
เช้า
ล่ะ
เช้าผู้มามาให้กอดบ่บัดนี้
อืม
อือ
สิเอามาเฮ็ดนั่น
ยาวอัน
มาหาขี้ซี่เลี้ยงเขาบ่
อาชีพพักดูผู้บัด
พี่น้องเอ้ย
มีประตู
เมียงสี่ประตู
อย่าฆ่าเอาทั้งงอนเด้
เออฮู้แหละภาษาสี่ประตูน่ะสิแล่นออกสิ
สิเอาผัว
บ่แม่น สิแล่นออกมาให้รถเหยียบตายสี่ประตูเว้ย <laughs> มันจะเอาหัวมันบ่แม่นแล้วแหละ สี่สี่ประตูตาบอดถ้าได้สิมาเอาน่ะ
แต่ประตูเดียวยังเลี้ยงเขาบ่กุ้มเลย
เออประตูเดียวเรียกบ่กุ้มเลย
อืม
หาขี้ซี่จะสิตายบ่
จำตอนปลายังก่อนจะพลาดนะน้องจะเป็นวินน่ะตอนปลาขอโอ้ย
โธ่ผัวก็ได้
จ้ำก็จ้ำตอนแต่มันเป็นตาจ้ำดิบนะยายเอ้ย
ข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงน่ะพี่อ้าย
บ้านกูชอบมึงโลกดี
เอาๆๆๆเป็ดน่ะ กินจักเทื่อล่ะพี่อ้ายข้าวมื้อนี้นะ
ไอ้ท้าเสีย
สองเทื่อ
ไม่เกี่ยว
โอ้
เขาเสียงานไปอ่ะ
พ่อแม่ลูกพี่น้องเอ้ย สภาพเหมือนกันเดียบเลย
เอาอัน
มันศีลเสมอกันแล้วมันจั่งได้อยู่นำกันน่ะ
เออ
คนเราศีลบ่เสมอกันมันสิได้อยู่นำกันบ่
กัดกัดอีกไง เอาซ่อนเด้ กัดตุ้ยให้หน่อยจักหน่อย เพชรอยู่บ่
อื
มาแล้วกัน
ม
อือให้แม่มันกัดให้กัดเอามา
ของหมามันก็กล้ากัดอยู่บ่
นี่ออกไปเลย
อืมอิ่มเลย
น้ำน้ำ
จี่ปลาตัวเดียวไปเอาในหม้องน่ะมาญาดกันกินบ่อิ่มซ้ำ
มายังไม่จอดนะ
น้ำ
ไป
บอ
กัดกันละบาดนี้ พ่อกับลูกกัดซะดอก
นี่เขามันเป็นก็แข็ง
มันเปื่อย
เป็นยังเคี้ยวนะจ๊ะ เป็นยังเคี้ยวอยู่จ้ะจำเดียว
อันมันมีลูกมันอยู่เด้เนาะ
อืมมันมี
ก็ตัดเอาลูกมันใส่แหย่งเขียว
ยังลูกมัน
ลูกตัวแหย่งเก่าหั้นเด้
ยังตัวป่าเนี่ยมาเหรอ
โอ้ยจ้ำปลาแดกหั้นนะจนเวิมคำข้าวกูละอุกเด้ ไตพังเบิดเลยเฮ้ย จุจ้ำเฮินเกินละเฮ้ย
ว้าย
อืม มื้อแลงเฮ็ดกินหยังอีกเนาะ
ขาเป็ด
ไปเถอะ
ขาเป็ด
เฮ็ดอีกแล้วคืนที่สองอีกแล้ว
เออคืนที่สองพี่เอาเฮาสิแนมเบิ่งเฮาสิซ้อมเบิ่ง อืม
ตายเลยผ่านมันนี่
เออ
เจ็ดนี่นั่ง
เฮ็ดตะเวนน่ะได้สิได้กินนำ อืม
หมอหานี่ก็อยากให้กูสอด <laughs> ก็จะกินยังก็จะกินน้ำกูสอด
ยึดไว้คือเป็ดเนี่ย
ก็เว้าสิกินนำคุมื้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วตัวยึดไว้คือเนี่ย
บ่ได้กินจักมื้อ
หากบ่ได้กิน อืมเฮ็ดเฮ็ดสิกินนำบ่ได้กินดอกเว้าไปซื่อ
ยึดไว้คือได้สองเป็ดสองตัวยังไม่ยึดไว้มันไปเลย
อืม
ไปขายนะ
อืม ขายขายกูเลยว่ะ
ขายนะบ่เห็นบ่มันชวนขายข้าวอยู่ห่ะ
ต้องขายกูเลยแต่ว่าผู้มีเงินเพราะกูกูยังให้เท่าละห้าสิบบาทเท่าละสามพันเท่าละร้อย
อืม
ที่มึงมีเงินว่ะเฮ็ดท้องตัวที่ไว้กูกายกินที่มึงได้โอ้
<coughs>
กูซื้อกูมันให้ได้กินกูได้ว่ะ
เออ
เขาบ่กุ้มเนาะเขาบ่กุ้มกัน
อืม
อืม
ไม่ได้เห็นให้กุ้มมันก็กุ้มนะ
ขายจนหมดเว้ย
ทำเห็นให้กุ้มมันก็กุ้มแม่นบ่เฮ้ย
อืม
โอ้ยก็กุ้มมาแหล้วเนาะ
ไปแล้วเว้ยเฮาสองผัวเมียหาขี้ซี่บ่ได้ว่าจะอยู่
อืม เนาะ
โอ้
คัน
ได้เฮา
ยแม่เลย
ว่าเมื่อยก็บ้ามื้อเนาะ
อืม
มามื้อเออบ่ได้เงินใช้
สมมุติว่าเมื่อยอีหลีหั้นน่ะ เฮาอยู่ป่าขี้ซี่ปานนี่แหละ
เปลี่ยนกันไปมันบ่
อืม แต่ก็ชวนกันไปพู้ ผักของผู้มีหยังเฮ็ด
ทำไมไปกูไปหาได้มันบ่
เฮ้ยพักของคันว่าบ่อยากไปกับหาขี้ซี่เด้อคันว่าบ่อยากย่างก็ขี่
อย่าง
อย่าง
รถก็ได้เฮ้ย
ขี่รถ
อย่างบ่ได้ก็ได้มื้อละกว่าบาทแหละ
อือ
อืม
อ้าวฉันว่าบ่อยากอยู่แท้
มันอยากไอ้ขาดแน่แน่แต่ในทงนี่แหละ
เขาเพราะว่า เอ้า ก็ยังว่าหนีบ่ได้
น้องยาวเนี่ยหาเนี่ย
ก็ยังว่าก็ได้มันเว้ากับเราอยู่ มันหนีบ่ได้มันเข้ากระดูกดำ
อืม
จบ
ไปบ่ได้ก็ไปหาซี่ซี่นะมาหาแล้วก็ซื้อกิน
คันสิไปไทยน่ะ สิเพิ่นขี้คร้าน
ข้าแต่ความขี้ข้านว่าโอ้ย
เออ ขี้คร้านเพิ่นอยากกินอยากได้บัดนี้
ตายแล้วเนาะมึงตายด้วยความขี้ข้านเป็นตา
อ่านี่ว่ะ
โอ้
หน่าย
อ่านี่ตรงนี้
คันเราเป็นแม่เฒ่าน่ะผ้าพันหัวมันแล้วมันเว้านั่นน่ะ อันนี้เพิ่นยิ้มเป้ยๆ
อ่าก็อร่อยนะอ่านี่เพิ่นเมีย
แป้ยังแบกตาไว้เลย
นอนเพชรตื่นเมียเนี่ยมันไม่สองเมียเลยว่าจังไดกันนี่ว่ะ
อืม
มันสไตล์เดียวกันเลย
สวยบ่เมียน่ะลงมาเช้า
เพน
อืม <chuckles>
อืม
ตอนถือกันนั่น กันกัน
เนี่ย
อือ ๆ
เออบ่ถือกันไล่นี้ไล่นี้
พากันเล่ากันกินข้าวแล้วพากันเล่ากันมาสิพากันไปอบเตา อันนี้ก็พังอยู่
อืม
อืม
นี่ไปพังอยู่ตอนมันกันเลย
บ่แล้วผัดนอน
ว่ากินได้วันนั้นนอนลุกมาไปให้มันเลยเมียกันยาลง
แม่
อืม
แม่หมากมันไม่ได้หันหรอก
ว่าจับรถได้ก็ลงเมือง
หน่อยนะ
อืม มาแคมตะลุกนะ กูเห็นแต่กาบมันนี่นะกูว่าไผกินนี่เฮ้ยว่ะ
เขาได้แค่ตะลุกมาแต่ใส่
หาด้วยครับ
โอ้
เอามาจ้ะ
เขาได้แค่ตะลุกเอามาแต่ใส่
เอามา
มันผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้บ่
อัน อืม
โอ
ว่าอยู่
อืมอืม
้
นำเขาบ่าวบอย
เขาเสียงไว้ในบ่อรถ สักหน่อยต้องหน่อย
อืม
อืม เขาได้กินได้อเฮ้ยเขาน่ะได้ผู้ใหญ่ใจดียังแนมเห็นเขาได้เฮาน่ะบ่ได้กินเด้อเฮ้ย เออ
ขึ้นบ่อสิผายกิน
กินกินมามกินกินกินอยู่ซั่น
อ่านี่นะ
หาละผ่ากินกับแม่มึงหาหม่ำเอ้ยเอาไว้หน่วยนั่นนะ
ที่ดูอะไรใช่ไหม
ว้ายถุงหลุดอ่าสองแสนกว่า หมื่นมันมี
เอาอร่อยบ่
มันมีสิบโล ถุงหนึ่งนะ
เอาไว้มานี่
มันขายเป็นโลมันก็สิแพงอยู่คันขายแยกโลเขาขายเป็นหมื่นเป็นหมื่นนะเด้ในทางขึ้นสวรรค์น่ะ
ไว้
ถุงละสิบโลสิบโล สองแสนเท่าไหร่สองแสนเท่าไหร่วะเขาว่าวันลืมสองแสนสามบ่
งัวน่ะข่าวใน
สองแสนเจ็ด
ข่าวในงัวสิยำเสือคนแล้วแต่ลูก
จานแล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวห้องอยู่อ่ะ
อืม
เขา
เขาเองเลย
โอ้ยเว้ยยำมัน
มันแห้งเขาก็บ่เก็บไปไว้ เขายังเหาะไว้ให้งัวกิน
อืม
เงื่อนน่ะขึ้นไปไม่ได้หรอกเงื่อนน่ะ
เป็นหยัง
หกนี่แล้วเขาเห็นหกลาย
แต่ยายแปรอยู่แป้นแปนได้
อืม
หกเดียวนี่นะ
ขึ้นไปเบิ่งกู
มา
ได้ไม่มองนอนเขาน่ะโอ้ย
อืม
งูอยู่พกหัววันนี้ดอก
อีซีก็เป็นอันเดียวกับผัวเลย
เอออันนี้กัน
แต่อยู่กับแม่เพราะว่าแป้นแปนได้
อืม
อืมมันอยู่บ่นอนเนาะ
เออเว้นบ่หามานะเฮ้ย
ให้ประตูช่องเมืองนี่ กินมันออกมาจะมันเน่ายัง
ฮะ
ใครใครประตูช่องเมืองนะกินมันออกมาจะมันเน่ายังมันเน่ายังจะมาปี
ในห้องน่ะในห้องนอนน่ะ
เออ
อืม
ใครเบิ่งว่ามันค่อยว่าเอาเลยแหละ
เขาเพิ่นเอายังไปซ้ายมันจังเน่า
เฮ้ยบ่หนาวได้นอนกับหมา
จะมาปีจังนะ มาเข้ามาขี่ไปเหี่ยวในในมันนอนมันนอนในใน
มันนอนกับหมาได้
เข้ามา
มันเกินไปเท่านึงนะเมีย อันดา
แค่เฮือนไม้นะคะมันมีถี่ระบายคันเฮือนดินแห่งกว่าบ่ให้ว่าค่ะ
มาเอาเขาไปนอนน้ำนี่ที่นอนอยู่แล้ว
วาย มันเพอมันขี้มันเหี่ยวใส่เนาะ
มันจังสะอาดแต่นอกมันเอามาไปนอนนำนะ
จ้าแต่ตอนไป เบ้าละลอย
มิน มินวินดอก ไปไปเบิ่งละ หาโทว่ะ
พอเงี่ยงไปลอยเข้าห้องลูกสาวลูกเขยเหม็นเน่าว่าซั่น <laughs> อิ๊
หมอ ใช้มัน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 นาโคบเนี่ยนาโคบเลยเนาะ
ว
เออ
เอาปลาใส่เนี่ย
อืม
ใส่เขามันก็ดอกไม่ได้ โยขาเข้าไปหรอก นี่
เอามาปาดไว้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 เจอข้างนะเขาเข้ามา
นี่มันมีมันก็เรื่องยาดอก มามาปวดมันดอกวะ
อืม
อืม
อืม